ชลรัศมีกับ วีไอพี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันในรายการชลรัศมีกับ วีไอพี นะคะ 9:20 น.เปิดมาทางช่อง 5 ปุ๊บนะคะคุณผู้ชมเจอทิปและแขกรับเชิญ วีไอพี ค่ะ วันนี้นะคะทิปมาพูดคุยกับแขกรับเชิญ วีไอพี ถึงที่บ้าน นี่ตอนนี้อยู่บนดาดฟ้าของบ้านแขกรับเชิญ วีไอพี นะคะ เรียกว่าตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้ค่ะ นอกจากคุณผู้ชมจะคุ้นหน้าคุ้นตาในฐานะของพิธีกรนักแสดงแล้วนะคะ ยังมีบทบาทของการเป็นผู้บริหารหนุ่มด้วยค่ะ แบ่งเวลาอย่างไรทั้งเรื่องของการทำงานจนประสบความสำเร็จ และการดูแลครอบครัวนะคะ วันนี้เราจะได้มาพบกับเขาเรื่องราวเป๊ะๆของผู้ชายที่เป๊ะ จะเป๊ะขนาดไหน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ เห็นบอกว่าตอนเรียนสาธิตจุฬาเป็นดรัมเมเยอร์ หน่วยก้านเนี่ยเป็นดรัมเมเยอร์ค่ะคุณผู้ชม
คือ มันไม่รู้จะเป็นเรื่องเศร้าหรือเรื่องน่าดีใจ
<laughs> การคิดบวกแล้วก็กำลังใจต่างๆในการทำหลายๆอย่างได้ประสบความสำเร็จเนี่ย
<laughs> คือพี่คิดว่าคิดบวกด้วยและทำอะไรเราอย่าไปเครียด นะพยายามเอายิ้มรับต่อสถานการณ์ต่างๆไว้
ค่ะ
ชลรัศมีกับ วีไอพี ชลรัศมีกับ วีไอพี
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อกผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
มีส่วนผสมของสารไมโครแบนช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99%
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ บริษัทขนส่งจำกัด กสทช.
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญ วีไอพี นะคะที่วันนี้กรุณาเปิดบ้านสวยใจกลางเมืองให้เรามาพูดคุยกันถึงที่บ้านเลยนะคะพี่เป๊ะกนิษฐ์ สารสินค่ะสวัสดีค่ะพี่เป๊ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหยังเป๊ะสมชื่อ
อ่าทำนองนั้น
นะ จะบอกว่าเห็นหน้าพี่เป๊ะคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยในทีวีจนเราเข้าใจว่าอ๋อพี่เป๊ะเนี่ยเป็นนักแสดงนี่คืออาชีพหลักแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะ
ครับ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น หน้าจอเนี่ยเป็นงานอดิเรก อ่าฮะ
แสดงว่าใช้เวลากับงานอดิเรกเยอะมากนะเพราะอยู่หน้าจอหลายรายการมากเลยพี่เป๊ะ
เอ้พูดอย่างนั้นจะดีเหรอ
<laughs> แล้วแบบงานหลักๆจริงๆนี่พี่เป๊ะทำอะไรคะ
<laughs> งานหลักๆนี่คือทำผลิตกระเบื้องยางไดโนเฟล็กที่ปูพื้นเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้เป็นกิจการของตัวเองหรือกิจการครอบครัวยังไงคะ
อืม เอ่อ กึ่งกึ่งของทางครอบครัวครับ อืม
คือพอพูดถึงครอบครัวพี่เป๊ะเนี่ยนามสกุลสารสินเนี่ยโอ้รู้ละเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลเก่าแก่
ครับ ครับ
ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่เราจะคุ้นชื่อกันถ้าไล่เรียงจริงๆเลยเนี่ยพี่เป๊ะเป็นสายไหนของสารสินต้องบอกอย่างนั้น
อืม คือถ้าเผื่อไล่เรียงเนี่ยก็คือคุณปู่นี่คือคุณพจน์สารสิน นะครับแล้วก็มีลูกก็มี คุณลุงพงษ์นะครับแล้วก็ต่อด้วยคุณพ่อคือพลตำรวจเอกเภาสารสิน
อ๋อ
นะครับ
นะคะนี่คือก็จะมีคุณลุงพงษ์นะคะแล้วก็คุณพ่อท่านอาสา
ท่านอาสาก็เป็นน้องคุณพ่อ
เป็นน้องคุณพ่ออีกทีหนึ่งนะ
อ่าฮะ ครับ
ดังนั้นพี่น้องของพี่เป๊ะจริงๆเนี่ยมีกัน3 คน
สามคนอ่าฮะ
ค่ะมีใครบ้างคะ
ก็มีคุณกลินนะคนโตพี่เปานะครับแล้วก็คุณชินภัทรนี่เป็นตำรวจพลตำรวจตรีชินภัทรคุณป๋อ
พี่เปา ค่ะนะแต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กเนี่ยประสบความสำเร็จมาตั้งแต่สมัยเรียนพี่เป๊ะเรียนจบที่ไหนยังไงคะ
จบตั้งแต่มัธยมนี่คือสาธิตจุฬา
โรงเรียนอันดับต้นๆของประเทศอ่ะ
นะครับแล้วก็ไปต่อที่ ต่างจังหวัด ที่เชียงใหม่
ไปอยู่มช.
มชครับเป็นลูกช้าง ไปใช้ชีวิตเป็นลูกช้าง
คณะอะไรคะตอนนั้นที่ไปเรียน
วิศวะครับ
วิศวะ
อืม
ค่ะพอจบวิศวะเสร็จก็ไปต่อ
ไปต่อที่อเมริกานะครับบอสตัน บอสตันยู
เด็กบอสตันยู
เออ
คือแบบคนจบบอสตันยูนี่นะพี่เป๊ะในภาพทิพย์คือมันต้องแบบครบเครื่องอ่ะ
นะ อ๋อเหรอเออเออ
ก็เป็นอย่างนั้นไหมในยุคนั้นเป็นหนุ่มเนื้อหอมเลยไหมคะ
ก็ไม่หอมพยายามดมก็ไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่อะอืม
<laughs> นะ
เออ
ก็โหคิดดูว่ามาจากครอบครัวที่เป็นตระกูลดัง
อ่าฮะ
เรียนจบบอสตันยูกลับมาเมืองไทยเป็นยังไงบ้างชีวิตตอนนั้น
ครับ กลับมาเมืองไทยก็ต้องหางานทำ นะครับก็ เริ่มต้นก็จะไปทำอะไรดีก็เลยไปทำที่ CP
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับกิจการครอบครัวอะไร
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวแต่รู้จักทางผู้ใหญ่รู้จักก็เลยไปคุยกันแล้วก็เอ๊ะอยากจะทำอะไรดีก็คุยไปคุยมาบอกเนี่ย ทางเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเพิ่งเริ่มต้น
อุ้ยตอนนั้นคือแบบเป็นยุคแบบบุกเบิกเลยอะคะ
เพิ่งเริ่มต้นเลยว่าจะทำไหมว่าอย่างนี้ทำดีกว่ามันแบบจะได้เรียนรู้ได้หลายๆอย่าง
ค่ะ
นะฮะ ก็ไปเริ่ม ทำที่นั่น
ทำอยู่ที่นั่นนานไหมคะพี่เป๊ะ
ประมาณปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่งแล้วก็ออกมาไปทำอะไรต่อคะ
ก็ออกมาก็มาทำนี่เลยกระเบื้องยางนี่เลย
กระเบื้องยางนับตั้งแต่วันนั้นเลย
ตั้งแต่วันนั้นเลย
อ้าวแล้วไปไปมาๆพี่เป๊ะไปอยู่ในหน้าจอทีวีไปเล่นละครเล่นหนังอะไรยังไงอะเออ
ได้ยังไงใช่ไหม นะไปช่วยงานที่โรงเรียน นะครับงานสมาคมที่สาธิตจุฬานะนักเรียนเก่าก็เลยเจอกันรุ่นน้องรุ่นพี่กันนะฮะก็มีรุ่นน้องก็คือคุณบอยถกลเกียรติเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็เห็นแวว จนวันหนึ่งเขาก็โทรมาบอกว่าพี่มีรายการแบบนี้สนใจไหมบอกโอ้โหไอเราก็กล้าๆกลัวๆนะ
อ่า
เวลาทำอะไรเราโอ้โหให้พี่บอกทีวีเลยเหรอ พี่ไม่น่าจะถนัดนะฮะใจหนึ่งก็ไม่ถนัดอีกใจหนึ่งก็อยากลองกัน มันพูดไม่ถูกมันพูดไม่ถูกจริงๆคือพอแบบเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเรานะมันโอกาสมันมาเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เอ๊ะจะไม่คว้าก็กระไรอยู่หรือว่าจะทิ้งไปหรือจะอะไรไงดีใช่ไหม
อืม
ก็ตอนหลังก็เลยคว้าไปก็ไปคุย
ค่ะ
เขาก็พี่ไปคุยไปคุยมาเขาก็ให้พี่ทำ พี่ดูวิดีโอเลย
อืม
ว่ารายการเป็นแบบนี้ ลองเล่นลองเล่นก็ลองเล่นเล่นกับพวกพนักงานในออฟฟิศที่นั่นแหละ ก็เล่นเล่นเล่นเสร็จเขาถามพี่รู้สึกเป็นไงอ่ะพี่ก็พี่ก็รู้สึกปกตินะพี่ไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมเลยนะพี่เป็นตัวเองนะบอกโอเคพี่ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะทีนี้เราซ้อมกันทุกวันเลยแล้วกัน
<laughs> เป็นตัวเองค่ะ อืม
พอถึงเวลาก็บอกว่าเดี๋ยวมีเนื่องจากเป็นรายการที่ซื้อลิขสิทธิ์มา
อืม
เดี๋ยวต้องมีฝรั่งมาคัดตัวอีกนะ
อ๋อ
ว่าจะเอา MC คนไหนพี่บอกอ้าวเหรอ
เออ
เอ้ยถ้าเผื่อรู้งี้พี่ไม่เอาแล้วนะเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหมเพราะว่ามันแข่งขันให้คนอื่นพี่
ค่ะ
ถ้าเผื่อแข่งขันให้คนอื่นก็ไปเถอะใช่ไหม
อืม แต่สุดท้ายเขาก็เลือกเรา
สุดท้ายเลือกเราก็เลยเอาทำก็ทำ
เออ เกี่ยวไหมว่าพี่บอยเขาอาจจะเห็นแววพี่เป๊ะตั้งแต่สมัยเรียนเห็นบอกว่าตอนเรียนสาธิตจุฬาเป็นดรัมเมเยอร์ หน่วยก้านเนี้ยเป็นดรัมเมเยอร์ค่ะคุณผู้ชม
คือ
เออ
มันไม่รู้จะเป็นเรื่องเศร้าหรือเรื่องน่าดีใจ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าปีนั้นเนี่ยธรรมดาดรัมเมเยอร์จะเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อืม
พอปีนั้นน่ะไอ้รุ่นเราพวกผู้หญิงก็ไม่ทำกันน่ะ
ค่ะ
ก็เป็นแต่ผู้ชายแล้วเพื่อนก็โทรมาเฮ้ยเป็นหน่อยนะเป็นหน่อยงู้นเลยโอ้จะดีเหรออ่ะก็เปิดเพื่อนกันทั้งนั้นน่ะ
เออ
สามคนบอกอ่ะหนุกๆก็ทำกันไป
เออก็ถือว่ามีแววแบบกล้าแสดงออกตั้งแต่เด็กก็ว่าได้อะพี่เป๊ะ
กล้า คือเด็กสาธิตจุฬาเนี่ยจะสอนให้เด็กกล้า
เออ
ทำอะไรทำไปเลยทำไปเลยมีอะไรทำทำไป
อย่างนี้นี่กลายเป็นแบบลูกไม้หล่นไกลต้นเลยไหมเพราะว่าคุณพ่อเป็นตำรวจแต่ตัวเองมาชอบสายบันเทิงแล้วก็มาแนวนี้ไปเลยอะค่ะ
ไกล ค่ อนข้างไกล
เออ
เพราะว่าไม่ได้มีใครคิดว่าจะอะไรไงใช่ไหม พี่ก็มองดูจะแปลกว่าแปลกก็แปลกก็ทำไปช่างมันเพราะมันมีโอกาสมาก็ทำ
เพราะว่าจริงๆลูกชาย3คนเนี่ยก็ไม่มีไม่ก็มีแค่คนกลางที่เป็นตำรวจพี่ป๋อ
ครับ
นะแต่ว่าพี่เป๊กกับพี่เปาเนี่ยไปแบบเป็นเรื่องของ
ก็คนละแนวกันไปใช่ใช่
คนละอย่างไปเลยอะค่ะ คราวนี้กลับมาถึงเรื่องงานของพี่เป๊ะนะคะว่าวันนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริหารเต็มตัวในขณะเดียวกันก็ยังมีงานบันเทิงอยู่ด้วยเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าให้พี่เป๊ะเปรียบเทียบ2อย่างนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างสำหรับพี่เป๊ะ
มันต่างกันนะครับ งานที่บริษัทเนี่ยมันก็ต้องตัดสินใจตัดสินใจเนี่ยต้องทำแน่นอน
ค่ะ
นะครับงานทุกอย่างแล้วต้องตัดสินใจถ้าไม่ตัดสินใจเนี่ย งานไม่เดิน นะฮะ เพียงแต่ว่าการแก้ปัญหาเนี่ย ที่บริษัทอาจจะเป็นระยะสั้นระยะยาว
อืม
นะเราก็มีเวลาได้ดู แต่งานพิธีกรเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
เกิดปัญหาปั๊บทันทีเนี่ยจะแก้ยังไงเราต้องไว
ค่ะ คือมันต้องตัดสินใจเหมือนกันแต่วิธีคิดมันต่างกันอันนึงต้องเดี๋ยวนี้ทันทีแต่อีกอันนึงอาจจะต้องมี step มีขั้นตีขั้นไป
ใช่ ใช่ อีกอันน่ะอาจ จะตัดสินใจต้องเรียกลูกน้องมาคุยก่อนเอ้ย
ค่ะ
เอาแนวทางไหนดีอย่างนี้อย่างนี้อันหนึ่งสองสามเอาไปทางนี้อย่างนี้แต่ไอ้ถ้าเผื่อเราอยู่บนเวทีปั๊บเนี่ยมันไม่ได้
อืม
มันมัวถามไม่ได้แล้ว
จะยกมือถามโปรดิวเซอร์จะไปทางไหนไม่ได้
ไม่ได้แล้ว เราต้องคันจะบอกว่าเฮ้ยคัดก่อนไหมนะไม่ได้มันไม่โฟลว์
ค่ะ อืม
มันกำลังไปแล้วเนี่ยนะเราต้องใส่ต่อเลยว่าจะเอาแบบไหน
อืม เวลาทำงานน่ะแน่นอนมันก็ต้องมีอุปสรรคเวลาเจออุปสรรคแล้วพี่เป๊ะมีวิธีการจัดการกับอุปสรรคในแต่ละครั้งยังไงอะ
ครับ คือ ในใจที่เราคิดคือทุกอย่างเนี่ยมันต้องทำได้
อืม
ต้องคิดงี้ก่อน
ต้องคิดว่ามันต้องทำได้ต้องเป็นไปได้
ต้องทำได้ต้องทำได้
อืม
แล้วต้องลองทำก่อนแล้วค่อยรู้ว่าอุปสรรคคืออะไรแล้วค่อยมาแก้ไขปัญหา
ถ้าจะให้คำนิยามนะคะของผู้ชายที่ชื่อกนิษฐ์ สารสินพี่เป๊ะจะบอกกับคุณผู้ชมว่ายังไงคะ
วิธีการใช้ชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา
ค่ะ
ทุกคนจะมองว่าโอ้เนี่ยโอ้ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเวลาทุกคนต้องมี อยู่ที่เราจะแบ่งเวลาไง
ที่ฟังอาทิตย์รู้สึกว่าเหมือนกับพี่เป๊กกำลังจะบอกว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ควรจะมีข้ออ้างในชีวิตให้กับ
ใช่
ตัวเราหรือกับคนรอบข้าง
ใช่ ใช่ นะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ย ตื่นก็ตื่นตี 4:30แล้วก็ตี 5วิ่งละ
แต่พี่เป๊ะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมาก IG ทุกเช้าที่ต้องไปกดไลค์ให้พี่เป๊ะเนี่ยคือยังไงก็ต้องวิ่ง
ต้องวิ่ง
จริง
คือมันเหมือนกับเป็นยาเสพติดไปแล้ว
ๆ
แล้วก็คือ
แต่ติดในทางที่ดีเนาะ
คือแล้วมันเรามีกลุ่มเพื่อนที่วิ่งอยู่ด้วยไงเราก็เอ๊ะถ้าเกิดเราไม่ไปเดี๋ยวเพื่อนจะวิ่งแล้วหงอย
ค่ะ เออ
เราต้องไปหน่อยไปสร้างความเฮฮาหน่อยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
เออ คือชอบพี่เป๊ะอ่ะเป็นคนที่แบบที่ว่าคิดบวกนะแล้วก็
อืม อืมอืม
ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาในการที่จะทำอะไรเพราะอย่างที่ทิพย์คุยตั้งแต่ต้นว่าเนี่ยวันนี้พี่เป๊ะเนี่ยจริงๆเนี่ยดูหน้าเนี่ยหลายคน40นิดๆหรือเปล่าวันนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหมอ่ะ
อืมอืม ไปนู่นแล้วไป
วันนี้เลยหลักสี่ไปเยอะยังไปห้าแยกปากเกร็ดเรียบร้อยแล้วนะการคิดบวกแล้วก็กำลังใจต่างๆในการทำหลายๆอย่างได้ประสบความสำเร็จเนี่ย
ห้าแยกแล้ว ไปห้าแยกแล้ว อืม ใช่คือพี่คิดว่าคิดบวกด้วยแล้วทำอะไรเราอย่าไปเครียด
อืม
นะพยายามเอายิ้มรับต่อสถานการณ์ต่างๆไว้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องสนุกกับมัน
ชีวิตที่มีความสุขทุกวันนี้เนี่ยครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการเป็นกำลังใจไหมคะ
แน่นอน แน่นอนนะครับคือพอมีลูกแล้วก็มีความรู้สึกว่าความคิดก็
ค่ะ
เปลี่ยนไปอีก
อืม
นะว่าเฮ้ยทีนี้นะเราเริ่มต้องมีความรับผิดชอบนะก็ต้องดูแลเขาอะไรต่ออะไรความสุขในชีวิตมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ค่ะ
นะยิ่งมีลูกก็ไปเป็นเพื่อนคู่คิดกัน
นะพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยอยากจะเจอสองหน่อตอนนี้บอกเวลาไปไหนเรียกว่าน้องชายเพราะว่าคุณพ่อยังหนุ่มยังเป๊ะอยู่อ่ะใช่
ใช่ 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 ใช่
<laughs> ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมตัดสินช่วงหน้าพักโฆษณาสักครู่ค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับน้องชายของพี่เป๊ะด้วยใช่ไหมคะ
พี่ครับไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นลูกครับสองคนครับ
อ๋อลูกนี่ลูกชาย
ครับใช่ครับ ใช่
บอกว่าเป็นน้องก็ดีแล้ว
โอ้
ตัวเราเท่ากันไง
แถวบ้านเป็นซอยเปลี่ยวมากเลยค่ะ อยากให้กทม.มาติดตั้งกล้อง CCTV เพื่อเพิ่มความปลอดภัยได้ไหมคะ
กรุงเทพจะเป็นมหานครแห่งความปลอดภัย ปัจจุบันกรุงเทพมหานครภายใต้การนำของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้วางนโยบายให้เป็นเมืองที่มีความปลอดภัยภายในระยะเวลา 5-10 ปีข้างหน้า ด้วยการทำให้เมืองกรุงเทพต้องปลอดจากภัยอาชญากรรม ยาเสพติด ภัยการก่อการร้ายและอุบัติภัยทั้งหลาย มีระบบการเฝ้าระวังที่เข้มงวด และมีมาตรการรักษาความปลอดภัยรูปแบบใหม่ๆ ติดตั้งกล้อง CCTV เพิ่มเติมทั่วทั้งเมือง พร้อมเชื่อมโยงเครือข่ายเอกชน 200,000 ตัว ขยายเครือข่ายกล้อง CCTV 50,000 ตัว และติดตั้งกล้อง CCTV ทุกถนนตรอกซอย เพิ่มอีก 20,000 ตัว พร้อมติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างในพื้นที่เสี่ยงอีก 20,000 ดวง และไฟฟ้าส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์นำร่อง 10 เส้นทางริมคลอง และที่เอกชนที่ใช้ประโยชน์ร่วมกัน กรุงเทพจะเป็นมหานครแห่งความปลอดภัย มหานครแห่งความสุข มหานครสีเขียว มหานครแห่งการเรียนรู้ มหานครแห่งโอกาสของทุกคน และมหานครแห่งอาเซียน รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ชลรัศมีกับ VIP ชลรัศมีกับ VIP
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย 17 ปีผูกพันแบบไม่รู้ตัวรัก dtac นะ King Power เข้าใจนักเดินทาง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่ 7-Eleven
กลับเข้าสู่รายการชลรัศมีกับ วีไอพี นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ภายในบริเวณของครอบครัวสารสินนะ ข้างหลังนี่ก็โอ้ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก
ครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่กับน้องชายของพี่เป๊ะด้วยใช่ไหมคะ
พี่ครับไม่ใช่ครับอันนี้เป็นลูกครับสองคนครับ
อ๋อลูกนี่ลูกชาย
ครับใช่ครับ ใช่
ไม่รู้ว่านี่คุณพ่อยังหนุ่มหรือว่า
แล้วไปบอกเขาทำไมเราบอกว่าเป็นน้องก็
โอ้
ก็ตัวเราเท่ากันไง
ดีแล้ว เออ
โอ้โหนี่คือลูกชายที่พูดถึง
อ่าใช่
ครับ
นี่คือเป็นหนุ่มทั้งคู่แล้วอ่ะใครเป็นใครแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ปุ้นครับเป็นลูกคนสุดท้องครับ
นี่ลูกคนเล็กนะน้อง
ครับ
อ่าคนเล็กครับ
ปุ้นข้าวปุ้น
ครับ
ข้าวปุ้นอ่าคนนี้
กำปั่นครับเป็นลูกคนโตครับ
ลูกคนโตนะคะนะอายุเท่าไหร่แล้วคะกำปั่น
ปั่น19ครับ
19นะแล้วปุ้น
ครับ 16ครับ
16 เวลาไปไหนมาไหนกัน3คนคนนึกว่าเขารู้ไหมว่าเป็นพ่อลูกกันหรือว่านึกว่าเป็นพี่เป็นน้อง
ครับ พ่อจะชอบหลอกประจำครับว่าเป็น พี่น้องกัน
ผม 20ให้ผม20
ประจำ
นี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆของคุณพ่อ
ครับ
คือได้บอกว่ายังหนุ่มอยู่นี่เป็น
ใช
อ่า
ลูกแล้ว
่
อ่า
ทำไงคะแล้วก็ต้องเนียนตามไหม
ครับก็บางทีก็เนียนตามเข้าไป
<laughs> สองคนตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียนที่สาธิตจุฬาครับ
อ๋อสาธิตจุฬานี่ก็เดินตามรอยคุณ
ครับ
ใช่
พ่อเลย
ใช่
นะปั่นเหมือนกันไหมครับ
ตอนนี้อยู่นิเทศจุฬาปี2
อ๋อรุ่นน้องพี่ทิพย์
อ่าเป็นรุ่นน้องไว้เป็นรุ่นน้อง
อืม
เราห่างกันไม่กี่รุ่นใช่ไหม
ไม่ผิดรุ่น
อ่า
ไม่กี่รุ่นเนาะประมาณ
อืม
ประมาณ10 ปีไหมครับหรือว่า
โอ้ตายแล้วดูออกเลยเหรอว่าป้าห่างกันหนู10 ปีน่าจะประมาณนั้นนะสองคนนี้อะพี่เป๊ะเหมือนพี่เป๊ะไหม
ครับ
หรือเขามีบุคลิกยังไงคะ
ก็เหมือนนะครับเหมือนทั้งพ่อเหมือนทั้งแม่นะครับคนนี้พี่ปั่นนี่ก็จะเน้น ชอบอ่านหนังสือแต่นี้พี่ปั่นนี่เรียนเก่ง นะครับเรียนเก่ง
เด็กนิเทศจุฬาส่วนใหญ่เรียนเก่งทุกคนนะพี่เป๊ะนะน้องพยักหน้างึก
อ๋อเหรอฮะอ๋อครับ ไม่ คือเป็นลูกพี่อ่ะเรียนเก่งนะ
<laughs> แล้วปุ้นนะคะ
ของปุ้นนี่ก็ เราเน้นทางด้านกีฬา
ครับ
นะครับเรื่องเรียนอาจจะน้อยหน่อย
อ้าวงั้นไม่ใช่
เฮ้ย
อันนี้
ลูกพ่อเลยครับ
แบบคุณพ่อ นะเล่นกีฬาอะไรครับ
เล่นแบดครับตอนนี้เล่นแบดอยู่ครับเป็นประจำครับ
เล่นแบด เห็นว่า ข้างบนบ้านที่เรานั่งคุยอยู่เนี้ยคือมีแบบสนามเป็นคอร์ตแบดทำไว้
อ่า
ใช
เลย
่
คือข้างบนเนี่ยจะเป็นชั้นแบบเหมือนกับห้องอเนกประสงค์จะจัดงานก็ได้ถ้าไม่จัดงานก็ไว้เป็นสนามแบดนะฮะ
พูดถึงคุณพ่อหน่อยคุณพ่อนี่เป็นคุณพ่อแบบไหนคะ
เป็นคนที่ active มากครับ ทุกวันครับเป็นคนที่ฟิตมากที่สุดจนแบบมีคนตามใน
นะ
IG
เออ
ดูทุกเช้าไปวิ่งทุกเช้าจนได้แบบรางวัลมาวิ่งเป็นหมื่นโลครับ
โอ้
ครับ
ใครให้คะที่แบบ
เป็นที่แบบสโมสรเขาให้มาเลย
สโมสรให้
จนแบบทุกคนงงว่าแบบตื่นได้ไงตีห้าทุกเช้าพอมาเรื่อยๆพ่อก็เริ่มแบบมี ฟิตเนสบ้าง
อืม
ฟิตเนสพอไปเรื่อยๆก็ฟิตเนสเกือบทุกวันฟิตเนสเกือบทุกวันแล้วก็ลงรูปเกือบทุกวัน
เออ
แล้วพอลงรูปเสร็จจนเพื่อนๆผมมาเขาก็ชอบฟอพ่อ
เออ เออ
แล้วก็ฟอไปฟอมาก็พอเริ่มแบบตอนช่วงแรกๆพ่อเขาจะชอบแบบโพสต์รูปที่แบบรูปแบบอันนี้มีท่ายกมีท่าเล่นกับลูกอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ เออ
พอมีพวกนี้ก็จะมีแบบแคปชั่นแบบที่เราช่วยกันคิดแบบอ่ะวันนี้มาละ
ใช่
เล่นลูกลูกไม่อยู่วันนี้ช่วยกันยกอะไรอย่างนี้
เออเออ
พอไปโรงเรียนเพื่อนมาละเอ้าเฮ้ยเฮ้ยพ่อใครเฮ้ย
เออพ่อใคร
เล่นกับลูกเล่นกับลูกมาแล้วครับแบบนี้
เออ นี่ดูแล้วเป็นพ่อลูกที่สนิทกันมากนะพี่เป๊ะก็เรียกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคือพี่เป๊ะแบ่งเวลาทั้งการทำงานแล้วก็แบ่งเวลาให้กับครอบครัวได้ดีทีเดียวเลยนะคะ
ครับ อ่าฮะ อืมอืม
อีกกิจกรรมหนึ่งเห็นว่าก็ทำร่วมกัน
อ่า
มีสัตว์เลี้ยง
จริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเป็นส่วนกลางอะเป็นกระต่าย
ค่ะ เลี้ยงกระต่าย
กระต่ายอยู่ก็
มันดูน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นมาทันทีเลยนะพี่เป๊ะค่ะ
จริงๆเออนะดูน่ารักนะคือกระต่ายจริงๆแล้วก็ไม่เชิงเลี้ยงอะนะก็เมื่อก่อนก็ปล่อยไปปล่อยมานะฮะคือคุณแม่พี่เอกคุณย่าดู
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วมันเริ่มร่อยหรอลงแมวเมลกัดเกิดไปบ้างก็เลยอยู่ในกรงแล้วก็เนื่องจากเราก็เห็นมันอยู่เรื่อยๆมันก็วิ่งอยู่ในกรงไปมาพอเช้าๆไปวิ่งพอก่อนจะกลับบ้านก็เห็นเขาทำน้ำคั้นน้ำผลไม้นะแล้วก็หั่นเปลือกผลไม้ทิ้งมาหมดเลยก็เลยบอกเอ้ยเปลือกมะละกอเนี่ยใส่ถุงมาหน่อยดิเดี๋ยวลองไปดูดิให้กระต่ายกินได้ป่ะ
อืม อืม ค่ะ เออ
ทีนี้ทุกเช้ากระต่ายก็จะคอยกินอย่างเดียวเลย
โอ้
เวลากลับมาก็กิน
นะ
เลี้ยงกระต่าย
เลี้ยงกระต่ายนะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในบ้านตอนนี้ลูกชายสองคนถือว่าเป็นหนุ่มนะพี่เป๊ะมีแบบเป็นห่วงบ้างไหมเช่นเรื่องจะไปจีบสาวหรือเรื่องอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 คือไม่ห่วงเลย
เออ
ไม่ห่วงเลยคือก็ให้เขาดูแลตัวเขาเอง
ค่ะ
นะทำอะไรก็ได้อย่าให้เดือดคนอื่นเดือดร้อนอย่าให้ไปกระทบชาวบ้านเขาอะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเผื่อเขาไม่ออกนอกลู่นอกทางก็โอเคเราก็พยายามอยู่ในสายตานะว่า
อืม ค่ะ
อะไรที่จะออกนอกลู่นอกทางเราก็เตือนเขา
อืมเมื่อกี้คือพี่เป๊ะห่วงอะไรลูกบ้าง
นะครับ ครับ
ตอนนี้ลูกทั้งสองมีห่วงอะไรคุณพ่อบ้างไหมคะ
อย่างหนึ่งที่ห่วงภาพลักษณ์ของคุณพ่อ
อืมยังไงอะเออ
ใช่ <laughs> วันนั้นก็นั่งคุยกับพ่อแบบพ่อเนี่ยพ่อต้องเปลี่ยนใหม่แล้วพ่อต้องไม่ลงรูปแบบนี้พ่อต้องทำอย่างนี้
เออ
แล้วก็
นั่งจับเข่าคุยกันเลยใช
วันนั้นคือประชุมที่
โอ้นี่
ห้องเลย
่
มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้น
ครับ
เรื่องใหญ่มาก
นั่งกับพ่อ
เหรอ
เพราะว่า
นั่งตรงนี้เลยแล้วก็ลูกประกบข้างแล้วก็นั่งก้นเลย
แบบบางทีแบบพ่อลงทุกเช้าจนเพื่อนแบบเดินมาถามแบบไม่ไหวแล้วนะมัน
ใช่
โอ้
ทุกวันแล้วนะ
คือจริงๆเนี่ยเขาห่วงเนี่ยเขาห่วงตัวเขาด้วยเขาเริ่มอายเพื่อนว่าเอ๊ะทำไมคุณพ่อลงอยู่ activity เดียวเขาเป็นห่วงภาพลักษณ์ไม่อยากให้พ่อดูเชยอยากให้ดูวัยรุ่นแล้วก็แบบมีอะไรเป็น
อยากให้ดูสมกับที่มี follower เยอะ
อ๋อไม่
อ่าใช่
<laughs>
คือ follower เยอะเราไม่หมายนะว่าจะกดไลค์เท่าไหร่แล้วช่างมันเพราะว่าเราแค่ลงไว้เนี่ยไว้เตือนตัวเองเฉยๆนะว่าเวลาเราจะดูประวัติเราที่ปั๊บบางทีเนี่ยนะว่าวันไหนเราทำอะไรบ้างเนี่ยเรากดพวกนี้ดูได้ไงว่าอ๋อวันนี้ไปงานวันนี้ไปนี้อ๋อวันนี้นี้แต่ส่วนใครจะมาไลค์ก็เรื่องของเขาไม่มีปัญหา
อืม อ่า เออเออ ไอจีพี่เป๊ะอะถึงขนาดเพื่อนบอกว่าไงนะกิจกรรมยามเช้าคือ
วิ่ง
ตอนเย็น
งานศพ
มีอยู่เท่านี้ IG คุณกนิษฐ์นะ เป็นครอบครัวที่น่ารักอ่ะคือคุณพ่ออารมณ์ดีลูกชายทั้งสองคนก็น่ารักมาก
เออ
มีเคล็ดลับในการที่จะให้กับคุณผู้ชมความเป็นครอบครัวเป๊ะๆแบบพี่เป๊ะยังไงบ้าง
ก็คือผมว่าเราสบายๆนะครับเราอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะฮะเราเน้นให้มันสดชื่นนะมีความบันเทิงเราคุยกันกับลูกเนี่ยเราคุยกันทุกเช้าทุกเย็นนะฮะว่าเวลาเจอกันแล้วก็อ้าวก่อนนอนก็มาหอมมันก่อนก่อนออกจากบ้านก็หอมมันก่อนอะไรเงี้ยคือให้มันรู้สึกว่ามีการ
อืม
contact กัน
อืม
นะครับมีการคุยกันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างอยู่อ่ะไปไหนอ่ะเอาละเออหรือว่าอ่ะใช้โทรคุยกันไอ้โทรคุยอะโทรได้แต่มันต้องมีการ
อืม
direct contact ด้วยต้องติดต่อโดยตรงด้วย
อื ม นะโอ้โหวันนี้นะคะได้มาคุยกันนะคะกับพี่เป๊ะกนิษฐ์ สารสินนะคะพร้อมทั้งครอบครัวที่น่ารักนะก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายที่เป๊ะจริงๆแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะที่ว่านั่นคือการที่มีมุมมองที่เป็นบวกนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ทำให้คนรอบข้างก็มีความสุขด้วยนะคะก็ที่สำคัญเมื่อประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วครอบครัวต้องไม่ทิ้งต้องให้เวลานะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่เป๊ะนะน้องขวัญน้องปุ้นมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะถ้ามีเรื่องราวดีๆนะคะที่อยากจะแนะนำให้ชลรัศมีกับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วีไอพี ไปพูดคุยกับใครหรือว่าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะเข้ามาได้ค่ะที่ Facebook นะคะรวมไปถึงค่ะ IG ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันหยุดนะคะแต่เลิก 9:20 น.ส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะขอให้คุณผู้ชมมีความสุขในวันหยุดนะคะแต่เลิกนี้แล้วพบกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณไซเบอร์ล็อก บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ดีแท็ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เซเว่นอีเลฟเว่น กสทช.
ทิพย์จะพาคุณผู้ชมมาชมงานมหกรรมการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของโลก International Tourism Bourse หรือว่า ITB 2015 นะคะ และที่นี่นะคะเขามีไส้กรอกอย่างหนึ่งที่นิยมกันมาก นั่นก็คือ Currywurst ค่ะ คือไส้กรอกกับผงกะหรี่อะค่ะคุณผู้ชม อร่อยไปอีกแบบเนาะ